ว่าออกมาแล้วดาวราชายาไหวสายฟ้าแลบนี่แหละไอ้แสบถนนหลวงเอ้ย ชวับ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 โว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  ดอดอดอ ว่าออกมาแล้วดาวร้ายอาชายาว่าไอ้ตายฟ้าแล้ว นี่แหละไอ้แสบถนนหลวง ไอ้เรื่องบทโหดว่าหายห่วงไม่มีใครเสี่ยงดวงมาโต้แยกธรรมเนียมลิเกมันก็ต้องมีตัวโกเราเป็นตัวชูโรงว่าเดินเรื่อง หากโกงมากนักก็คนก็ชักจากเครือเอาบางคนหาเรื่องมากันแกงที่พระเอกออกมาละสาวพากันมองเอาพวงมาลายาที่มาคล้องคอให้ แถมบางครั้งโชคดีเจอคนมีหน้าใจก็ยังได้มาลายาติดแป้ง แต่พอโกงออกมาครั้งก็พากันด่าว่าไอ้หมูไอ้มามันโกงมาก บางคนอยากจะพาผมด้วยการโทนน้ำมาบางคนแล้วก็อยากให้กินแข้ง ผมไม่ใช่พระเอกเอ้ยจะได้พูดอ่อนกลัวคนละเขาตอดว่าผมติม เพราะว่าในเรื่องละเขาไม่ให้ผมยิ้มอาซออาซิมละอย่าเพิ่งแข่ง ผมเป็นตัวโกงมันก็ต้องสารแหน่พอเป็นตัวโกงมันก็ต้องสารแหน่หาเรื่องยุเย คอยเย
สวมลงไปพอครับสวมมาเป็นอุปราชยาการ โอรสไร้บัลลังก์ผลงานการแสดงพงพยอรับใช้ในคุณภาพร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม
ณแผ่นดินวังหน้าชากังเรา น้ำข้าพเจ้าเองอุปราชชัยการ อุปราชผู้ปกครองแผ่นดินวังหน้า มีพระเชษฐาต่างมารดาด้วยกันหนึ่งพระองค์ นามว่าเสด็จพี่ฉัตรแก้ว ซึ่งเป็นประมุขปกครองแผ่นดินเมืองหลวงศรีสัชนาลัยกันอยู่ แต่ว่าในขณะนี้ศรีสัชนาลัยเมืองหลวงนั้น มาขาดประมุขอันเป็นผู้นำกันไป เนื่องจากท่านพี่ฉัตรแก้วนั้นได้หายสาบสูญไปจากศรีสัชนาลัยแบบไร้ร่องรอยเป็นเวลานานร่วมเกือบปีกันแล้ว ยังไม่มีใครหน้าไหนที่จะสามารถบอกได้ ว่าท่านพี่ฉัตรแก้วนั้นยังมีชีวิตกันอยู่หรือไม่ มีเพียงคนคนเดียวเท่านั้น ที่จะเฉลยเรื่องราวเหล่านี้ แต่ฉันไม่บอกหรอกว่าคนคนนั้นเป็นใครปล่อยให้นั่งงงกันต่อไปอยู่อย่างนี้นี่นั่นแหละ <laughs> มีอะไรอักเปล่า และวันนี้เนี่ยตั้งใจไว้แล้วว่า จะมุ่งหน้าออกจากชากังราวเพื่อเข้าสู่แผ่นดินเมืองหลวงศรีสัชนาลัยไปหาพี่สะใภ้ของเรานั่นก็คือพระพี่นางกระเกตทูลขอเอาบัลลังก์ที่ไร้กษัตริย์มาปกครองกันให้ได้ในวันนี้ถ้าหากแม้ขอดีๆว่ากันง่ายๆก็แล้วไปถ้าหากแม้ว่าขืนขัดฉันละก็คอยดูเถอะ คนดูเนี่ยจะต้องโดนสะเก็ดลิเกตายหมู่กันแท้ๆวันนี้ ฮิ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  เอาเกิดเป็นโกงมีกรรมละคนขยับเขายามมาตัวโกงรับไปอ่ะเกิดเป็นโกงแล้วมีกรรมอ่ะคนขยับเขายามมาตัวโกงรับไปอ่ะเอาเกิดมาเป็นดาวร้ายเฮ้ยเฮ้ยเกิดมาเป็นดาวร้ายก็ต้องเล่นบทร้ายลวดลายลีลา พี่รักน้องจริงๆเอาปืนมายิงพี่ก็ยอมตาย พี่รักน้องจริงๆเอาปืนมายิงพี่ก็ยอมตาย ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ พี่รักน้องจริงๆแล้วเอาปืน